ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปให้เด็กทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าหิมะตกค่ะ ก็จะพาเด็ก ทำ กิจกรรม ทำผลไม้กินเองนะคะ แต่ว่า จะทำไม่เยอะนะคะ ผลไม้ชุบน้ำเชื่อม ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่า จะให้ทำเพื่อฝึกสมองดีกว่าดู ทีวี แล้วก็อันนี้ไป ทำไม่เยอะนะคะ อันนี้ตัดนะคะ สองกิโล อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าอันนี้ก็หมื่น หมื่นเก้าพันวอนนะคะ ประมาณห้าหกร้อยนะคะ ห้าหกร้อยบาทไทย ดูสิ ต้องล้างก่อนนะคะ ต้องเอามาล้างก่อนเนาะ ตัด นี้ออก อืม อืม เอากี่ลูกดี หนึ่ง กี่ลูกดี อืม สี่ หก ถ้าไม่เท่ากันก็จะตีกันอีกแล้วเด็กเนี่ย ไม่ใช่แค่เด็กนะคะ ต้องผู้ใหญ่ด้วย <laughs> เอาแค่นี้เนาะ ไอ้ที่เป็นดำๆนี้ก็เอาออกนะคะ อุ้ย ก็ เอาแค่สองอันพอนะคะ สอง สองชนิด สองชนิดนะคะ สอง สองชนิดพอ จริงๆมีกล้วยแล้วก็มีส้มด้วยเนาะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า แล้วก็นี่ ได้กี่อันเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ เนื่องจากว่าเด็กบ้านเราเป็นเด็กเล็กนะคะ เด็กเอ่อสามขวบนะคะ ก็จะใช้เป็นนี่นะคะ เป็นไม้จิ้มฟัน รู้สึกมันจะไม่ไอ้นั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นที่จิ้มผลไม้นะคะ เป็นส้อมสำหรับจิ้มผลไม้ เพราะว่า มันไม่ มันไม่แน่นพอนะคะ เอาเนี้ย เอาเนี้ยดีกว่า เอาเนี้ยดีกว่า คือเนื่องจากว่า เราหาซื้อไอ้ไม้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหิมะมันตกออกจากบ้านไม่ได้ เนี่ย อย่างนี้เลยเนาะ ก็เสียบไปค่ะ เสียบ อันนี้ก็เอาออก อันนี้เป็นส้อมสำหรับส้อม ทานผลไม้นะคะ กินได้กินได้ไม่เป็นไรหรอก ไอ้พวกนี้ทำไงเนี่ย นี่ก็อย่างนี้ก็ได้เนาะ อันนี้นะ อันนี้ข้างในมันมัน มันไม่เป็นไรนะคะ ข้างในมันจะแข็งๆก็ใช้อันนี้ได้ นี่ต้องตัดออก กินเลยดีกว่า อืม แซ่บหลาย อืม ใช่แล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะไปเตรียม น้ำตาลของเรานะคะ น้ำเชื่อม เรามาถึงขั้นตอนการเตรียมน้ำเชื่อมนะคะ ก็นี่ ใช้น้ำตาลแดงนะคะ ใครสะดวกใช้น้ำตาลขาวก็ได้นะคะ แต่ว่า อยากใช้น้ำตาลแดงเพราะว่าน้ำตาลขาวเหลือน้อยเดียว ก็เทลงไปเลยค่ะทุกคน เป็นหม้อยังไงก็ได้นะคะ แต่ว่าสะดวกใช้หม้อดินเพราะว่าขนย้ายสะดวกนะคะ จะตั้งเป็นโต๊ะให้เด็กนะคะ ให้เด็กเล่นกับย่า แล้วก็เปิดแก๊สเนาะ อืม ได้แล้ว ได้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปให้เด็กทำกันค่ะ 엄마 잡아주세요.
이 아이 새끼야.
이리 와, 나와.
이거로 와, 그냥.
가자. 어서 오세요. 엄마 윤재 잡아주세요.
네.
아
야, 뜨거워서 어쩌려고. 이 뜨겁다.
호박 짝 짝.
아, 나, 나. 뜨거워, 뜨거워.
봐봐. 이렇게, 이렇게. 이렇게, 이렇게, 이렇게.
이제 떨 거야.
바로 입에 이으면 안 된다.
네, 바로 먹고 안 돼.
네.
이렇게 넣고.
엄마, 나
มันร้อนลูก มันร้อน เดี๋ยว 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 แม่จะช่วยเนี่ย ให้หัวก้อนก่อนเนี่ย ได้แล้วเนี่ย กินระบอดที่นี่ เอ้า
여기 넣어줘요.
ครับ 잠깐만 뜨거워요. 뜨거, 뜨거, 뜨거. อืม อืม เอา ทำอะไรอีก อืม ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็วางตรงนี้ <gasps>
딸기 끼리 하라고요?
ฮะ เอารีบทำ
포도는 포도 끼리 하고 딸기는 딸기끼리.
อ่ะจุ่มลง อืม จุ่มลง จุ่มลง อืม เดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวแม่จับให้
뜨거워.
อืม อืม โอเค
뜨 거워.
อืม อืม
응, 응.
อืม แล้วก็เดี๋ยวแม่ช่วย อืม อืม
응, 응.
อืม 잠깐만. ทัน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 
기린, 기린, 기린.
อืม 잠깐만 기다려 기다려.
산디야, 산디안, 산디구, 산디안, 산디구, 산디안, 산디쿤 니니 니니 아디
อุ้ยแห้งแล้วค่ะทุกคน
딸긴 딸기끼리 딸
ว้าว 맛있겠 다.
딸긴 딸 딸긴 딸기끼리 포는 포도끼리 해야죠. 왜 다른 것끼리 해야죠?
우와.
와, 끈적끈적해.
음, 먹어봐. 음. 음, 잡아. 이렇게 해봐. 두 손.
최고. 맛있다. 내가 만든 거 맛있어.
아마 사진, 사진 찍을게. 하나, 둘. 잉그.
그, 잘 튀겼다. 이제 다시 먹자요.
이거, 이거 하나 잡아. 이거 하나 잡고.
이것도 하나 더 먹어볼까?
이거. 하나, 둘. 먹어.
아, 음, 음,
음. 음.
음.
너무 맛있어요, 친구들. อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ
노랑이 에이티비에서 다 와요.
อืม อืม
음.
อืม
음. 음.
อืม 우와.
음, 엄마한테 주세요.
อืมอืมอืมแต่แม่แกะให้ มันต้องหาอะไรมาเสียบนะคะ
조금
อืม
쬐끔해.
하나, 둘, 셋, 빵!
아,
띵!
띵,
띵!
띵, 띵.
아, 윤호, 윤호는 아, 아, 아.
바꿔 먹, 바꿔 먹는 거 맛있어. 음, 맛있어. 바꿔 먹는 거다.
อร่อยไหม
엄마.
อืม.